ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ยัซกุรุลลอฮ์ ระลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาฟีกุลลิวักตินวะฮีนในทุกขณะพี่น้องที่รักอัลลอฮ์นี่คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่อัลลอฮ์รัก ใส่ที่อัลลอฮ์รักเพราะหัวใจมีแต่อัลลอฮ์ ใส่เราที่อัลลอฮ์เกลียดเพราะหัวใจของเรามีแต่ดุนยาถ้ามาทำไมแต่ดุนยานี่อัลลอฮ์เกลียดเพราะนบีบอกว่าตั้งแต่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมาอัลลอฮ์ไม่เคยมองเลยดุนยานี้ ทีนี้เราเอาของที่อัลลอฮ์มองไม่มองกันมาไว้ในใจเราแล้วอัลลอฮ์ที่รักเราหรือล่ะ อย่าว่าดุนยาเลยขี้กากอยู่ในตัวเรานี่ใครก็ไม่เข้าแค่เพียงได้ข่าวว่าคนนี้ติดโควิดทุกคนนี่ถอยห่างกันตั้งเพคนนี้ติดเป็นนรกไม่มีใครเข้าแก่ คนนี้ติดโควิดมาต้องเอาไปกักต้องเอาไปกักกันห้ามออกนอกบ้านใครออกผิดกฎหมายทันทีเลยไซละเพราะเป็นโรคร้ายเพราะอย่างของที่ไม่ดีอยู่ในตัวของมนุษย์มนุษย์ก็ไม่ชอบทีนี้สิ่งนั้นอยู่ในหัวใจของเราอัลลอฮ์ก็ไม่ชอบ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ถ้าหากว่านิ้วอยู่ในไตต้องไปผ่า ไส้ติ่งต้องเอาออก นี่ไง โลกสุนอยู่ฝังในร่างกายต้องเอาออก พิษอยู่ในร่างกายต้องถอนออกยาถอนพิษมีไซละสิ่งนั้นมันจะฆ่าคนให้ตาย ถ้าหากว่ามันพานำพาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อโรคด้วยแล้วหญิงแม้แต่ไก่ถ้าหากว่าเป็นไข้หวัดนกใช่ไหมก็ฆ่า ต้องฟังมันทันทีเลยนี่ไงนั่นคือดุนยาอัดดุนยาจีฟะดุนยาก็คือโรคร้ายอ่ะที่มนุษย์ก็ไม่ชอบ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เราเอามาไว้ในใจกันเอามาไว้ในใจใจเราอัลลอฮ์ก็เกลียดทีนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามองใจผู้ศรัทธา ใจที่ระลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาวันละถึง70ครั้งพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะมองที่หัวใจนะหะดีษบอกไว้มากมายพี่น้องที่รัก ว่าอินนัลลอฮะลายังซุรูอิลาอัมวาลิกุมอัลลอฮ์ไม่มองที่ทรัพย์ เพราะท่านไม่มองตั้งแต่ดุนยาแล้วทรัพย์นั้นคือภายใต้ดุนยา วะลายังซุรูอิลาซุวาริกุมภาพอัลลอฮ์ไม่มองเพราะถ้ามองวันนี้ไปอีก10ปีข้างหน้าหน้าเราเหี่ยว วันนี้เราพยายามแต่งแค่ไหนเสื้อชุดสวยแค่ไหนอีก50ปีข้างหน้าเราใส่ไม่ได้แล้ว เราจะกลายเป็นคนชราเรากลายเป็นคนแก่ถ้าเป็นดาราคือตกยุค เป็นพระเอกไม่ได้เลยเขาเรียกว่าเป็นผอพระเอก ไม่แสดงเองไม่ได้เลยเพราะดุนยานี่คือมันจะเหี่ยวไปเรื่อยๆเหี่ยวไปเรื่อยๆเหี่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาแต่ใจนั้นไม่เหี่ยวนั่น ใจระลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีคำว่าชาราที่ชารานี่คือภาพกายภาพภายนอกหรอกแต่หัวใจนั้นคือยังคงเดิมอยู่ตลอดไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานอัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอาน อัฟลายะตะดับบารูนะอะลัลกุรอานอัฟลายะตะดับบารูนะทำไมที่พวกท่านไม่คิดและวิเคราะห์ อัมอะลากุลูบิฮิมอักฟาลิฮาหรือหัวใจของพวกเขาถูกครอบงำหรือ ทีนี้วันนี้เราต้องมาเช็คตัวเองมุฮาซาบะห์ตัวเองว่าเราหัวใจของเราวันนี้ถูกครอบงำโดยอะไรนี่ อะไรที่มันมามีอิทธิพลในหัวใจของเราทำให้อัลลอฮ์โกรธ ทำให้อัลลอฮ์ไม่พอใจทำให้อัลลอฮ์ไม่เมตตาทำให้อัลลอฮ์ไม่มองเรานั้นมันสาเหตุอะไรนี่พี่น้องที่รักอัลลอฮ์